ในปัจจุบันนี้ยุค New Normal เศรษฐกิจตกต่ำหัวใจของการทำการตลาดคือลูกค้าเก่าครับ ปัจจุบันนี้แพลตฟอร์ม Line Official Account เป็นที่นิยมนำไปใช้ในการดูแลลูกค้าเก่าจำนวนมากครับ และฟังก์ชันต่างๆของ Line Official Account หลายๆ ฟังก์ชันให้ใช้ฟรี ไม่ว่าจะเป็น Line My Shop ครับ คุณเหมือนจะมีเว็บไซต์ e-commerce ใน Line ได้เลยครับ มีระบบตะกร้าสินค้านะครับ ระบบการซื้อสินค้าและระบบเก็บ record ลูกค้าครับ ลูกค้าสามารถชำระเงินได้ใน Line My Shop นี้ และฟังก์ชันที่อยากแนะนำใน Line Official Account เลยนะครับ คือฟังก์ชัน Broadcast ครับ แต่ในปัจจุบันนี้ไม่ได้ Broadcast แบบธรรมดาแล้ว คุณสามารถติดแท็กลูกค้าไว้เป็นหมวดหมู่ เพื่อเวลา Broadcast ปุ๊บนะครับ คุณสามารถเลือกหมวดหมู่ที่ติดแท็ก Broadcast ไปสู่ลูกค้าเลย และลูกค้าไม่รำคาญครับ และฟังก์ชันสุดท้ายครับ ที่เด็ดสุดใน Line Official Account คือ Line Gain Friend ครับ คุณสามารถนะครับ gain friend เหมือนยิง ad โฆษณา Facebook ได้เลยครับ และแน่นอนครับสำหรับคอร์สนี้ครับ Line Official Account อาจารย์มีราคาแพ็กเกจที่ประหยัดสุดๆครับ สามารถติดต่อได้เลยครับจำนวนจำกัดนะครับ